ไปนั่งอยู่
สวัสดีครับคุณมาเริ่มมื้อนี้ไปหาปลาทางไหนมานี่
สวัสดีครับวันนี้ไปหาปลามาครับผ้าที่คั่วปลาอยู่ครับสิผ้าก้อยปลากินครับ
เป็นหยังแน่เนี่ยปลาใส่ตัวปลาด้วย
ปลาคือนี่ปลาหมอนะครับปลาหมอมันหายากนะครับบ้านเฮาเอิ้นปลาเข็งนะครับ
อ๋อ อ๋อ อ๋อปลา อ๋อปลาเข็ง
ภาคอีสานเอิ้นปลาเข็งนะครับ
ครับผมโอ้เนี่ยเป็นหมอเลยตัวนี้
ครับผม ครับผม อนุรักษ์ไว้นะครับ ของไอ้คนอีสานครับ แต่เฮ็ดด้วยความจริงใจนะครับ นี่มากครับไอ้คุณทองสวรรค์เพิ่นเป็นประธานใหญ่นะครับก็ต้อนรับกันซึ่งกันและกันคนฮักกันเสมอต้นเสมอปลายนะครับ
ขอถามว่าการคั่วปลาเนี่ยเขาคั่วทางไหนก่อน คั่วปลาคั่วทางไหนก่อน
เอา ไอ้ ยกขาก่อนครับ
เอาคั่วปลาปลาเข็งตัวนึงนี่คั่วยังไงก่อนเอาขอถามเลย
ยกหางก่อนครับ
เอาคั่วไปตั้งหางไปหาหัวบ่ครับ
ครับผม เห็นมันดิ่นก่อนนะครับมันจะแข็งแรง ครับผม ครับผม ครับ
ใช้ได้ยังไงบ้านี่
ครับผม ครับ
ปลามันนี่ก็ได้บ่หลายได้บ่หลายครับแต่ปลา
บ่หลายเด้อครับอันนี้นะแต่ว่า
มันก็บ่เป็นปลาหยัง
คนเฮาเกิดมาต้องทำมาหากินเป็นบ่ครับเกิดเป็นลูกผู้ชาย
ปลาแล่นปลาแล่น
ต้องสู้ตลอดสู้ชีวิตนะครับ
ปลาแล่น ปลาแหลมก็ได้น้อยแน่เข้าไปป่นไปหยังก็ไข่อยู่
ครับ
บ่ได้กินได้อยากกันละเพราะมุมแรงเนาะ
นี่ภาคสองนะครับเหลืออีกภาคหนึ่งนะครับเดี๋ยวเสร็จนี่เราก็สิไปไล่คือเก่าครับ คือว่าไปดักไว้อยู่นะครับผม
โอ้จะพยายามเป็นรอบลึก
ครับผม
อ๋อโอเคติดตามช่องท่องสอนเขายำไปเลยครับผม
ครับผม ครับ
นะครับ
โอเคครับ
นี่ทีมงานนี่สอนไปเลยครับ
ครับผม
ทีมงานสวัสดีครับโอเคเลยครับบริษัทสวัสดีคร
ครับผมครับผม
สวัสดีครับผม
ับขอบคุณครับ
ครับผม
พวกปลาซอยกันปลาหลายครับมื้อนี้ ไปลงหวยเพราะว่ามาปลามั่งนี่แหละครับนี่กะละมังน้อยๆนี่
หมอน้อยครับบ่หมอใหญ่ครับ อนุรักษ์นะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผมมื้อนี้ท่องสอนเขาพยายามพาทีมงานมา ลงแหหาป่า น้องนี่รู้สึกว่าโอ้ย ไปอยู่ข้าเอาแบกกระถินแล้วลงมุ้ยปลาเลย แต่ว่าบางที มันก็จะมีนะครับ คอยติดตาม
ไปเรื่อยๆ